สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์สำหรับคลิปแนวนี้จะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะสำหรับชาวราศีกุมภ์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ เปิดมาได้ไพ่สองดาบ เอ้ย สองไม้เท้านะคะ คือไพ่สองไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของการตัดสินใจนะตัวเองนะ บางครั้งอาจจะเหมือนการวางแผนนู่นนี่นั่น แต่ใดๆก็ตามมันคือการตัดสินใจเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับชาวราศีกุมบางท่านอาจจะแบบโอ้โหมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะนะคะ มีเรื่องที่ต้องคิดเยอะ มีเรื่องที่อาจจะต้องแบบบางครั้งการตัดสินใจคุณอาจจะต้องรอคอยด้วยนะ รอคอยอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นข้อมูลอะไรก็ได้นะคะ อาจจะรอเออแบบ เพราะไพ่ตัวนี้มันมาประกอบด้วย เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าการตัดสินใจของคุณเนี่ยแน่นอนว่าเอ่อ ตัดใจเร็วด่วนได้ไม่ดีอ่าเอาเป็นว่านะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องความรักเนี่ยต้องค่อยๆคิด ค่อยๆคบ ค่อยๆดูกันไป อะไรประมาณนั้นนะคะ แถมได้ไพ่ The Hangman มาอีก <laughs> นี่ยิ่งไม่ดีเข้าไปอีก <laughs> นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจในครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนกับจะบอกว่าจะรักหรือจะเลิก เออจะอยู่หรือจะไปอย่างเงี้ย ไม่ได้ความรู้สึกแบบนั้นมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามไพ่นี้ก็ยังเป็นตัวบอกนะคะว่าไม่ได้รีบนะ ไม่ได้รีบ เออต้องคิดทบทวนให้ดี ไพ่ตัวนี้เป็นตัวที่บอกให้เราได้รู้ว่าบางครั้งเราเองก็ต้องหันมามองตัวเองก่อนนะคะว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเราเนี่ย ต้องการอะไร อะไรที่มันเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเรา เราต้องคิดทุกอย่างให้ดีให้รอบคอบมองให้มันรอบด้านนะคะ อย่าไปมองในแบบมุมมองเดิมๆอ่ะมันกับว่าโอ้โหสมมติว่าถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วใช่ไหมดูแล้วไอ้คนนี้แม่งอย่างนี้อย่างเงี้ยนิสัยนู่นนี่นะคือมองแต่ข้อเสียนึกออกไหมคือ ดูแล้วไม่มีอะไรดีเลย <laughs> สมมุตินะ มีแต่กินเหล้าเที่ยวเตะไม่จริงใจอะไรเงี้ยเออตอแหลเป็นวันอะไรอย่างเงี้ยคือมันแปลว่าคุณมองแค่ด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นเองคุณอาจจะติดในรูปลักษณ์ที่แบบแง่ลบบางทีในชีวิตอาจจะมองว่าไอ้นี่มันมีไอ้คนคนนี้เนี่ยมันมีอะไรดีบ้างหรือเปล่าในชีวิตอย่างเงี้ยบางทีนะคะมันอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรทัศนคติในแง่ลบจนเกินไปก็ได้นะคะมันเหมือนกับว่าคนเราแน่นอนว่าคนเราไม่ไม่ไม่ค่อยมองข้อดีกันนะถูกไหมมักจะมองอะไรที่มันเสียเสียหายหายเนี่ยเนี่ยสำมะเลเทเมาไม่ได้จริงจังที่ผ่านมาโอ้โหอีเหล็กเขกขามากคนเนี้ยมันไม่เคย มันไม่เคยแบบไม่เคยคบใครจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะเป็นจุดที่แบบว่าทำให้เรายิ่งระแวงคนพวกนี้เข้าไปใหญ่นะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนอยู่แล้วยิ่งเป็นตัวบอกให้รู้นะคะว่าอีตาแฟนคนนี้เนี่ยมันควรคบไหมนะคะไพ่ที่ตามมาที่บอกมันไม่น่าคบ <laughs> มันไม่น่าคบนะ เป็นผู้ชายที่เอาแต่ใจเออเอาอย่างเงี้ยเนี่ยไพ่ผู้ชายเข้ามาอีกนะคะก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นถึงความเป็นผู้ชายแล้วกันนะคะ ปากอย่างใจอย่างนะคะพูดดีเข้าตัวเองอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอแหลไปเรื่อยอย่างเงี้ย สำมะเลเทเมาอีเหล็กแขกอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะคือทำอยากจะทำอะไรก็ทำอืม อืมถึงแม้ว่าตัวเราเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังคุณได้แล้วไพ่สิบถ้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นแสดงว่าชาวราศีกุมเนี่ยคือมองในเรื่องของการแต่งงานเป็นเรื่องการแต่งงานการสร้างครอบครัวแล้วนะคะมองไกลขนาดนั้นแล้วเพียงแต่ว่าคนคนนี้เนี่ยสำหรับคุณเองเนี่ยคือไพ่มันไม่ดีสักอย่างเพราะฉะนั้นคือ มันอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่บอกให้คุณได้รู้ว่าบางครั้งการมีแฟนคนนี้นะคะการเลือก คนนี้มาเป็นคู่ชีวิตอาจจะเป็นการตัดสินใจที่เร็วเกินไปอาจจะเป็นมันอาจจะเกิดขึ้นจากเหตุบังเอิญอะไรบางอย่างก็ได้อาจจะเกิดขึ้น accidental ก็ได้ที่แบบตัวเองอาจจะไม่ได้ระแวดระวังไม่ได้ระมัดระวังตัวอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันที่ทำให้มาเจอคนแบบนี้นะคะสำหรับชาวราศีกุมเองนะคะเรื่องความรักก็โอเคแหละนะตัดสินใจเอานะคะ คือก็บอกแล้วอะตั้งแต่ต้นนะคะว่าตัดสินใจก็ต้องตัดสินใจถึงแม้ว่าเขาอาจจะมีประวัตินะคะประวัติที่ไม่ดีมาบ้างนะ สิ่งที่เราจะต้องแบบคอยคิดไพ่ไปเนี้ยเป็นไพ่ที่บอกคิดพินิจพิจารณาแล้วก็ทบทวนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขบางครั้งเนี่ยนะคะไพ่สิบดาบเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ดีเอางี้ก่อนนะคะคือเรามีสองมุมมองให้เลือกนะอันดับแรกคือว่าโอเคนะอีตานี่ท่าทางมันคงไม่ได้เรื่องจริงนะคะทำตัวไม่ดีสักอย่างเลยนะคะแต่ว่ามันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกไว้ว่า บางครั้งเนี่ยเรื่องการตัดสินใจเรื่องของความรักเนี่ยเราจะมองแค่ด้านใดด้านหนึ่งมันก็คงไม่ได้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะ มันต้องมีมุมมองที่ดีได้อย่างคือไพ่อย่างนี้นะคะจะบอกให้มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะข้อดีและข้อเสียของคน เป็นไพ่ที่บอกเลยว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยหรือคนคนนี้ในชีวิตคุณเนี่ย ไม่ใช่คนที่ perfect นะ เขามีทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวเองนั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมคุณต้องตัดสินใจโอเคแหละบางอย่างเขาอาจจะเป็นคนที่แบบเออเอาแต่ใจตัวเองบ้างนะคะเป็นคนที่แบบชอบใช้อำนาจบ้างตัดสินใจด้วยแบบเผด็จการบ้างอะไรบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่ไพ่นี้แฝงเอาไว้คือคนคนนี้ก็เป็นคนที่มีความอบอุ่นนะคุณอาจจะชอบลักษณะก็ได้เป็นคนที่มีความอบอุ่นเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่แล้วคุณแบบ เออมีความสุขอะที่ได้อยู่กับเขาอะไรเงี้ยเวลาที่คุณท้อแท้เวลาคนที่คุณเหนื่อยเนี่ยบางครั้งเนี่ยคือเขาอาจจะคอยช่วยคุณมาคอย support คุณในยามที่คุณแบบ ในยามที่คุณแบบไม่ไหวอะนึกออกป่ะเวลาที่คุณเจอเรื่องร้ายๆไม่น่าเชื่อนะอีคนที่มันแบบดูไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวอะไรอะแต่เวลาที่แบบแบบ มันบทมันจะ acting เป็นคนที่แบบว่าสามารถให้กำลังใจคุณได้อะเออสามารถที่จะทำให้คุณแบบ รู้สึกแบบมีไฟและอยากจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้อะคนคนนี้เป็นแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคืออย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องของการตัดสินใจบางครั้งเนี่ย มีไพ่เร็วๆเร็วๆเร็วๆมาสองใบเพราะนั้นคือเอาเป็นว่าเรื่องของการแต่งงานสำหรับชาวราศีกุมนะให้คิดให้ดีแล้วกันนะคะให้คิดให้ดีให้รอบคอบนะคะอย่ามองแค่ด้านเสียของคนคนหนึ่งนะคะคนทุกคนมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเสมอแหละนะคะเพียงแต่ว่าเวลาที่คุณอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยคุณอยากจะแต่งงานมีชีวิตครอบครัวกับใครสักคนหนึ่งท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณต้องยอมรับข้อเสียที่สุดของเขาอะที่คุณคิดได้อะคุณรับมันได้ปะ เอาง่ายนะ คือผู้ชายคนหนึ่งมันเป็นแบบอาจจะขี้เมา อาจจะโวยวาย ชอบใช้กำลังนู่นนี่นั่น แต่เวลาที่แบบ แต่เขามีความรับผิดชอบ เขาดูแลคุณตลอด เขาแบบหาเงินให้คุณใช้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทุกครั้งที่คุณมีปัญหาเขามาคอยช่วยคุณตลอดอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ มันมีอะไรที่คุณต้องมาเวทน้ำหนักกันเอาเองนะ เออ ต้องมาเวทแล้วชั่งใจเอาเองว่าคนคนนี้ใช่หรือไม่ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าให้มองเอาไว้เสมอว่าคนเราไม่มี คนเรามันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ถ้าคุณสามารถรับข้อเสียที่มันเลวร้ายที่สุดของคนคนนี้ได้นะ ถ้าคุณสามารถรับได้ต้องบอกไว้ก่อนนะ รับได้ แค่นี้ก็คือคุณจะคุณจะสามารถใช้ชีวิตอยู่เขาได้นะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่า บนพื้นฐานของความรู้สึกที่ว่าคุณต้องยอมรับได้เท่านั้นอย่างแท้จริงนะ เออ นะ แบบนี้ถึงจะได้ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคือแบบเออมองแบบข้ามๆบางคนแบบมองข้ามไง คิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วคือมันจะกลายเป็นบางครั้งมันจะกลายเป็นเขาเรียกอะไรน้ำผึ้งหยดเดียวอะมันจะสะสมไปเรื่อยสะสมไปเรื่อยเรื่องเล็กน้อยสะสมไปเรื่อยสุดท้ายแล้วคือแบบ ชีวิตมันก็คือแบบ เขาเรียกอะไรอะมันก็สุดท้ายมันก็ไปไม่รอด มันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่า ไพ่อยากบอกในเรื่องของ ความระแวดระวังระมัดระวัง การที่แบบต้องคิดทุกอย่างให้มีสติแล้วก็รอบคอบ อ่าฝากเอาไว้ในเรื่องของคู่ครองนะคะ คิดให้รอบคอบก่อน ไม่ได้บอกว่าเขาดีนะไพ่ไม่ได้บอกว่าเขาดีนะ <laughs> ต้องบอกว่านะคนคนนี้เนี่ยไม่ได้ดีเลยนะนะอีประเภทนี้แบบแบบคือมันมี The Magician เข้ามาด้วยไง คือ Magician มันมีข้อข้อดีแล้วก็เสียคือข้อดีก็คือแบบโอเคแหละเขาอาจจะมีความใส่ใจคุณนู่นนี่นั่นก็จริงนะ แต่ว่าข้อเสียคืออีตานี่มันเป็นพวกตลบตะแลงได้ง่ายด้วยนะนึกออกไหมตลบตะแลงสามารถกลับผิดให้เป็นถูกได้ไงนึกออก <laughs> คือสามารถพูดให้ตัวเองรอดได้อ่ะเออแล้วถ้าเกิดว่าคุณเจอคนประเภทตลบตะแลงเก่งอย่างเงี้ยจับไม่ได้ไล่ไม่ทันอย่างเงี้ยบ่อยๆนะคะถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าโอ้โหท่านถ้าเจออย่างนี้บ่อยๆนะทั้งชีวิตเนี่ยคุณจะรับได้ไหมเออถ้าคุณรับไม่ได้คุณเอ่อถ้ารับไม่ได้ก็ไม่ต้องบอกนะต้องทำไงต่อใช่ป่ะถ้ารับไม่ได้คือก็หยุดหยุดแค่นี้พอนะคะไปหาคนใหม่เอานะมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้นซึ่งจะเห็นได้ว่าสำหรับชาวราศีกุมเนี่ยคือคุณ คุณหวังชีวิตที่แบบมีความสุขนิรันดร์น่ะเออมันคุณหวังสิบถ้วยเลยคุณไม่ได้หวังเล็กๆเลยนะคุณหวังสิบถ้วยเลยอ่ะแปลว่าเป็นต้องเป็นครอบครัวชีวิตความสุขมีพ่อแม่ลูกที่แบบโอ้โหอยู่ด้วยกันแบบราบรื่นมีความสุขไปจนตราบชั่วนิรันดร์จนตายจากกันน่ะนั่นคือสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้คุณอยากได้แบบนั้นเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้น้ำหนักตรงไหนมากกว่านะจะให้น้ำหนักตรงข้อดีเขามากกว่าหรือจะให้น้ำหนักข้อเสียเขามากกว่า อ่าอยู่ที่การตัดสินใจของเราเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับชาวราศีกุมก็ คิดให้ดีคิดให้หนักคิดให้รอบคอบไม่ต้องรีบอ่าบอกไปเลยนะถึงแม้จะมีไพ่รีบๆเข้ามาก็เยอะเพราะไอ้ยิ่งรีบมากเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งแย่นะมันจะยิ่งแบบ อย่ามองข้ามอะไรเอาดีกว่านะให้ละเอียดรอบคอบให้เยอะเอ่อคิดให้เยอะให้ใช้เวลาอย่างนี้ดีกว่าไพ่เตือนมาแล้วนะใช้เวลานะคะอย่ามองอะไรแบบตื้นเขินนะคะอย่าใจเร็วด่วนได้อ่าอีกความหมายหนึ่งก็คือว่า อย่าไปถ้าเป็นผู้หญิงก็รักนวลสงวนตัวนิดนึงนะคะไม่ใช่แบบใครเรียกมาเมื่อไหร่มึงก็ไปอย่างเงี้ยเออนึกออกไหมคะคุณพอเข้าใจความหมายใช่ไหมไม่ใช่แบบใจง่ายเอออย่าใจง่ายให้มันมากนักนะคะสงวนตัวนิดนึงเออทำตัวให้มันรู้สึกแบบยากๆมาหน่อยคือให้เขารู้สึกว่าเราก็มีคุณค่านะไม่ใช่มึงเรียกกูเมื่อไหร่กูก็ไปเมื่อนั้นไม่กระดิกนิ้วอ่ะเราไม่ใช่หมาไม่ใช่แมวใช่ไหมกระดิกนิ้วแล้วเรียกมาหาเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะคะก็ต้องแบบไว้ตัวกันนิดนึงนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเรื่องของอนาคตมันก็คืออนาคตไงเรามองไม่ได้หรอกเราไม่รู้หรอกแต่สิ่งที่จะช่วยในการตัดสินใจของเราคือไอ้ที่ผ่านมามันเป็นยังไงถูกป่ะอนาคตเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นยังไงแต่เราสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรเราสามารถที่จะ ตัดสินใจได้ไงว่าอนาคตเราอยากจะมีชีวิตแบบไหนนะคะชีวิตมันจะเป็นยังไงมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราณตอนนี้แหละแล้วคำถามคือว่าแล้วคุณจะตัดสินใจได้ไงเอ้ามันก็ดูอดีตไงที่ผ่านมามันเป็นยังไงนะคะคุณอย่าลืมนะคะว่าคนเรามันไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยกันได้หรอกสันดานนะมันเปลี่ยนไม่ได้นะคะโอเคนิสัยจะพอเปลี่ยนได้นะแต่ว่าต้องใช้ความพยายามนิดนึงแต่สันดานบางสันดานมันเปลี่ยนไม่ได้อย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าคุณสามารถรับข้อเสียแย่ๆที่สุดของเขาได้เนี่ย ก็คือจบ แต่ถ้ารับไม่ได้ก็ก็คือไม่ได้ไงใช่ป่ะเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามนะคะเรื่องคู่ครองให้คิดให้รอบคอบนะคะคิดให้รอบคอบเยอะๆสำหรับชาวราศีกุมท่านใดที่ยังไม่มีแฟนเลยอ่ะนะคะโอ้โหรู้สึกคิดเยอะมากจะมีแฟนทั้งทีมันคิดเยอะเหลือเกินนะ ใครที่บอกว่ายังไม่มีแฟนยังโสดๆใช้ชีวิตสบายๆสบายต่อไปนะคะ ยังโสดต่อไปเอางี้ดีกว่ามีโอกาสเจอคนผู้คนมากหน้าหลายตาเจอคนที่ถูกใจเจอคนที่แบบเออคุยสนุกสนาน สวนเสเฮฮากันได้จริงนะคะแต่ว่ายังไม่ใช่ยังไม่ใช่คนที่แบบ คนที่ใช่จริงๆสำหรับคุณนะคะอย่างที่บอกนะว่าชาวราศีกุมคิดเยอะนะคิดเยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีสเปคอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักถ้าเกิดว่าคุณยังโสดอยู่คุณก็ยังคงมองหาคนที่ถูกใจไปเรื่อยถามว่ามีโอกาสเจอไม่มีมีโอกาสที่จะเจอเนี่ยคนเยอะแยะเลยนะคะเจอคนเยอะแยะมากมายแต่ว่าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรยังไม่ได้ลงเอยกับใครทั้งนั้นเองนะคะอย่างที่บอกให้ความฝันของชาวราศีกุมเนี่ยคือค่อนข้างที่จะแบบความสุขอันเป็นนิรันดร์อ่ามันมันแบบว่ามีชีวิตครอบครัวที่เป็นความสุขตลอดไปจนกว่าจะตายจากกันอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นนั่นคือเป้าหมายที่คุณอยากได้ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ก็ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องแบบมีการแบบ list หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรเงี้ยคนคนนี้ต้องมีคุณสมบัติหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรเงี้ยเยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็ดูดูกันไปเรื่อยนะคะยังไม่ไม่จำเป็นอย่างที่บอกนะคะยังไม่จำเป็นต้องตัดสินใจไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่โสดก็ตามนะคะยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่รอให้คุณแบบได้เจอได้พบเจอถ้าเกิดว่าเขาเรียกอะไรอีกหนึ่งความหมายคือว่าเปิดใจตัวเองด้วยนะตัวเองนะหมายถึงว่าเราเองก็ต้องเปิดใจที่จะรับคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะโดยที่แบบว่ายังไม่ต้องแบบเออไปจริงจังกับมันมากนะคะไม่ต้องจริงจังกับมันมากกับชีวิตนะคะแต่แต่แต่ต้องฝากไว้สำหรับใครที่มีคู่ชีวิตอยู่แล้วที่มีแฟนอยู่แล้วแต่งงานกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นยังไงต่อไปถามว่าเป็นไง ชีวิตอย่างที่บอกนะคะชีวิตครอบครัวคุณคุณจะได้สิบถ้วยหรือไม่เนี่ยยิ่งคนที่แต่งงานไปแล้วนะ อยู่กันมานานแล้วเนี่ยฮะมัน มันก็ มันเขาเรียกอะไรอ่ะอุปสรรคมันค่อนข้างเยอะอ่ะเออถามว่าในนี้มันมีทะเลาะเบาะแว้งในนี้มันไม่ได้มีไพ่ที่บอกว่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะแต่มันมีตัวนี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามเวลาที่คุณจะพูดอะไรก็ตามนะคะ มันมีโอกาสสูงมากนะคะสูงมากที่จะก่อให้เกิด การปะทะอย่างนี้เลยถึงแม้ว่ามันยังไม่มีไพ่ที่บอกว่าตีกันจริงๆจังๆแต่ว่าไพ่ใบเนี้ยไพ่สองสามใบเนี้ยเป็นไพ่ที่บอกเลยนะคะว่า มันมีโอกาสที่จะเกิดปะทุกันได้สูงมากนั่นแปลว่าคุณกำลังมีปัญหาอยู่ในครอบครัวของคุณอยู่นะคะและไอ้ปัญหาเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาที่สะสมกันมานานแล้วนะคะอาจจะแบบไม่ค่อยใส่ใจกันไม่สนใจกันเนี่ยต่างคนต่างใช้ทั้งๆที่แบบแต่งงานอยู่ด้วยกันนะเหมือนกับต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองอ่ะเออไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยเลยประมาณนี้แต่ถามว่ามีมีคนอื่นอีกหรือเปล่าอ่าในเนี้ยมีมันมีสิบดาบไงเองมันมีสิบดาบมาแฝงเพราะนั้นคือมีโอกาสนะคะที่แบบแฟนเนี่ยอาจจะไปเจอคนอื่นอาจจะไปคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสเพียงแต่ว่ายังจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเท่านั้นเองนะคะยังจับไม่ได้แต่ว่ามีโอกาสที่จะจับได้ <laughs> นะเหมือนกับเขาเรียกอะไรเซนส์คนเรามันแรงคุณเออมันตังหงิกตังหงิกอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นคือ เนี่ยคนได้แต่งงานแล้วมีโอกาสนะคะมีปัญหาครอบครัวแน่นอนแต่ให้เราระมัดระวังเอาไว้ก็แล้วกันถ้าเกิดว่านะถ้าเกิดว่าคุณจับไม่ได้ไล่ไม่ทันจริงๆเนี่ยอย่าเพิ่งก่อสงครามอ่าเขาเรียกว่าเวลาคุณจะเลือกด่าใครทะเลาะใครเนี่ยต้องรู้จักเลือกด้วยไม่ใช่แบบด่าสุ่มสี่สุ่มห้าใช้อารมณ์อย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยคุณเองนั่นแหละที่จะเป็นฝ่ายแพ้เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าเรารู้สึกตังหงิดว่าแฟนเรามันไปคุยกับคนอื่นต้องจับให้มั่นคั้นให้ตายเท่านั้นนะ คุณถึงจะมีโอกาสชนะนะทางเดียวเลยเพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนนะคะอย่าใจร้อนที่สำคัญอย่างที่บอกนะคะว่าให้คิดให้รอบคอบก่อนนะคะให้คิดทบทวนให้ดีเพราะว่าคนเราทุกคนบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นเส้นผมบังภูเขาก็ได้บางครั้งปัญหาที่มันเกิดขึ้นอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ไม่ได้นึกออกไหมมันไม่ได้ไพ่คือมันเป็นไพ่ที่บอกว่าเฮ้ยถ้ามึงจะทะเลาะกันจริงๆอ่ะเรื่องเล็กๆน้อยๆภายในบ้านนั่นเองขัดใจกันนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองแล้วไม่ยอมคุยกันไงด้วยความที่แบบอีโก้เยอะนึกออกไหมอีนั่นมันต่างคนต่างเอาแต่ใจตัวเองเอาง่ายๆมันไพ่ที่บอกว่าคุณเอาแต่ใจตัวเองอ่ะเอออีนั่นก็จะเอาอย่างนั้นไอ้นี่ก็จะเอาอย่างนี้อย่างเงี้ยแล้วมันไม่คุยกันไงพอไม่คุยกันปุ๊บเนี่ยมันไม่ไม่แยแสไม่แคร์อะไรอย่างเงี้ยไอ้ความรู้สึกบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเล็กมากๆนะคะมันพอคุยแล้วก็จบอะเอาดีๆนะโดยเฉพาะคนที่แต่งงานกันแล้วบอกไว้นะแนะนำไว้เลยนะคะว่าถ้าคุณแต่งงานมีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วยิ่งสำคัญนะอย่าอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ความเกรี้ยวกราดไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นบอกไว้เลยมันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นมันนำแต่ความเสียใจมาให้คุณอย่างเดียวเท่านั้นเองนะคะ เสียใจแล้วคุณต้องทบทวนอย่างที่บอกนะว่าคุณต้องตัดสินใจต้องคิดคิดให้ดีๆอ่ะคิดให้รอบคอบก่อนนะอย่าทำอะไรอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดนะคะอย่าใช้นะเพราะว่าด้วยความสัมพันธ์ที่มันเปราะบางอยู่แล้วเนี่ยนะมันจะยิ่งทำให้เรื่องทุกอย่างมันแย่ลงไปอีกเลวร้ายลงไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นให้ใช้สติปัญญาให้ใช้ความอดทนถ้าคุณคิดว่าเขานอกใจจริงๆนะนอกใจจริงๆนะถ้าคิดมั่นใจอ่ะกรุณาหาหลักฐานให้แน่ชัดก่อน เอาอย่างที่บอกเอาให้ชัวร์ก่อนนะคะแล้วค่อยเปิดศึก การที่บอกว่าชัวร์นั่นแปลว่าแปลว่าคุณต้องตัดสินใจแล้วว่าคุณรับไม่ได้นะ อ่าต้องบอกไว้ก่อนนะคะไม่ใช่ไปยุแยงให้ชาวบ้านเขาเลิกกันไม่ใช่นะคะนั่นแปลว่าคุณต้องคิดก่อนว่า ชีวิตที่ผ่านมาของคุณเนี่ยมันเป็นยังไงกับคนคนนี้นะคะแล้วมันคุ้มค่าหรือเปล่า เอ่อที่จะต้องจบความสัมพันธ์กันลงไปอย่างเงี้ย คุณต้อง ชั่งข้อดีและข้อเสียนะคะคือณตอนนี้คือหมายว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วไงมีความรับผิดชอบแล้วแต่งงานแล้วมีลูกแล้วมีครอบครัวแล้วบางครั้งเนี่ยการจะเลิกกันเนี่ยมันต้องแบบคิดคิดเยอะนะมันจะไม่เหมือนคนอ่าแบบหนุ่มสาวอะที่แบบยังไม่ได้แต่งงานไม่ได้มีอะไรพันธะอะไรกันมากมายพวกเนี้ยบางทีบางคนโอเคแหละ คือหาใหม่ก็ได้เขาอาจจะมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะคือชีวิตเป็นของเราไงเออตราบใดที่เรายังไม่มีพันธะไม่ได้มีอะไรมากมายเงี้ยเราจะรู้สึกว่าโอเคแหละถ้าเกิดว่าเรารับไม่ได้จริงๆมันไม่ไหวจริงๆเงี้ยก็ ไปหาใหม่เลิกอะไรประมาณนั้นก็มีโอกาสได้แต่ว่าเวลาคนที่แบบมีลูกแล้วอะไรแล้วบางทีเนี่ยนะโดยเฉพาะมีทรัพย์สินอยู่ร่วมกันถือครองร่วมกันอะไรประมาณประมาณเนี้ยมันก็ทำให้ต้องคิดเยอะยิ่งกว่าเดิมนะคะแต่อย่างที่บอกแล้วใดๆก็ตามเนี่ยแต่ละคนมีสภาวะความเป็นอยู่มีสภาวะแวดล้อมที่แตกต่างกันปัญหาเจอถึงแม้ว่ามันจะคล้ายกันแต่ว่าคุณมีปัจจัยอื่นๆปลีกย่อยที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นจะเอามามาเป็นเอ้ยเอาของคนนั้นมาเป็นตัววัดของตัวเองมันไม่ได้มันไม่ได้นะคะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะจะมาแววไพ่ตัวนี้บอกแล้วต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะว่า ชีวิตเราคือของเราเราต้องตัดสินใจตัวเองอย่าไปเอาแบบแพทเทิร์นของชาวบ้านเขาอะแบบที่อื่นเขาทำกันไม่ได้หรือแม้กระทั่งคำพูดของคนอื่นๆนู่นนี่นั่นเอามาเป็นตัวแบบชี้นำชีวิตเราก็ไม่ได้เช่นเดียวกันคุณต้องตัดสินด้วยตัวคุณเองนะคะเอาใดๆก็ตามนะคะไม่ว่าจะเกิดปัญหาเรื่องในชีวิตคุณมากน้อยแค่ไหนเนี่ยยังไงก็ตามเราคือคนที่รู้ดีที่สุด รู้ดีที่สุดนะตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามคุณจะไม่เสียใจ ค่อนข้างมั่นใจว่าคุณจะไม่เสียใจแล้วเพราะว่าเมื่อท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณเองนั่นแหละเป็นคนที่แบบจะเป็นคนบอกว่าชีวิตคนในอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงนะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีกุมทุกๆท่านเลยนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกุมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ